สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ พี เอฟ Level ไฟ Channel กับเกม Ragnarok M Classic กันเช่นเคยนะครับผมหลักๆนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำเทคนิคไม่ลับนะครับผมสำหรับการหาเงิน Zeny ง่ายๆนะครับผมที่ทุกคนเนี่ยสามารถหาได้ในทุกๆวันอยู่แล้วจากการลง dungeon นั่นเองนะครับผมอ่ะไม่ใช่ว่าการลง dungeon เนี่ยจะเป็นการลง dungeon เอ็ม วี พี หรือบอสนะฮะแต่เป็นการลง dungeon ที่ทุกๆคนนั้นลงกันอยู่ตลอดเวลาแล้วคิดว่าของน่าจะเหลือกันนะครับผมถ้าหากพร้อมรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Ragnarok M Classic กันด้วยนะครับ
ยู จี Phone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม ยู จี Phone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ เอ็ม วี ไอ พี ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้ แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ สอง เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level ไฟ เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับผมก็ขอแนะนำร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผมเติมง่ายเติมถูกสะดวกปลอดภัยไม่ต้องรอคิวนะครับแถมทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในการเติมเงินเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage เจน้ำการค้านะครับลิงก์อยู่ใต้ description และอย่าลืมนะครับผมบอกว่ามาจากช่อง Level ไฟ Channel กันด้วยนะครับ
ตัว dungeon ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับผมก็จะเป็น dungeon หนึ่งนะครับที่ทุกคนเนี่ยลงกันอยู่ตลอดเวลาแล้วนะครับ นั่นก็จะเป็นเจ้าตัวของ Rift นั่นเองนะฮะโดย Rift ตรงนี้เนี่ยเราจะพูดถึงตั้งแต่ Rift หกสิบ ไปจนถึง Rift เก้าสิบ กันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับบางคนเองแล้วเนี่ยนะฮะเวลาเรากวาด dungeon ไปไปมาๆในช่วงของการปั๊มเลเวลนะฮะแล้วมีไอเทมสวมใส่พวกนี้เนี่ยมันเหลือเยอะมากเลยนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรแล้วนะฮะเพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ยของหรือว่าไอเทมพวกนี้เนี่ยคงจะใช้อยู่ไม่กี่อย่างนะครับหนึ่งเลยก็คือการที่เรานั้นเอาของหรือไอเทมเหล่านี้เนี่ยมาทำการตีบวกแบบการันตีนะครับผมเพื่อที่จะให้มันไปถึง สิบสอง แต่เพื่อนๆเนี่ยก็คงจะทำกันหมดแล้วนะฮะและเงิน Zeny เนี่ยก็ไม่มีแล้วนะครับผมกับอีกอันหนึ่งนะครับผมสำหรับการใช้งานนะฮะก็คือการนำไปย่อยนะฮะ ย่อยตรงร้านด้านขวาบนนะครับผมเพื่อที่จะเอาไอเทมนี้เนี่ยมาทำการเจาะรูนะครับผมเพราะว่าการเจาะรูเองเนี่ยก็ต้องย่อยผงมาทั้งหมด ห้า อันนะฮะในการเจาะรูนะครับผมซึ่งบางคนเองเนี่ยก็คงจะทำกันเสร็จแล้วนะเดี๋ยวจะพาไปย่อยให้ดูแล้วกันนะครับว่าเวลาเราย่อยเนี่ยได้อะไรยังไงเท่าไหร่กันบ้างนะครับผมอ่ะกดไปที่ตรงนี้นะฮะ เหมือนเวลาเราย่อยไอเทมเข้าไปเนี่ยนะครับผมไอเทมพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นผงที่เราได้มาอันหนึ่งเนาะแล้วเวลาเราย่อยเนี่ยเรายังเสีย Zeny ด้วยเช่นกันนะครับผมยิ่งถ้าหากว่าการตีบวกมันยิ่งสูงมากเท่าไหร่นะครับผมการได้รับผงเนี่ยมันก็จะสูงมากด้วยเท่านั้นนะฮะแต่ในวันนี้นะครับผมผมจะมาแนะนำวิธีนะครับสำหรับเพื่อนๆเนี่ยมีชุดพวกนี้เหลือนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรแล้วนะอ่ะไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วนะครับผมเราเนี่ยสามารถนำไปขายนะฮะที่ เอ็น พี ซี ได้นะฮะจริงๆคลิปนี้เนี่ยก็เคยทำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมแต่ก็ไม่มีคนพูดถึงสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะแล้วก็ไม่ได้มีคนดูเยอะมากนะฮะก็คิดว่าน่าจะยังไม่รู้กันหรือเปล่านะครับเราเนี่ยสามารถนำของพวกนี้เนี่ยมาขายให้กับ เอ็น พี ซี ได้นะครับผมโดยการขายไอเทมพวกนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันได้เงินเยอะมากนะครับยกเว้นของที่ไม่ติดตีบวกนะครับผมเออเฉพาะของที่ไม่ติดตีบวกเท่านั้นนะฮะที่มันจะไม่ได้นะครับเพราะว่าของติดตีบวกในดุยของแต่ละชิ้นเนี่ยได้เงินเนี่ยเป็นหมื่นๆกันเลยทีเดียวนะครับอย่างรองเท้าอันนี้ได้ สี่หมื่น อันนี้อีกนะครับผมอ่ะได้อีก สามหมื่นห้าพัน นะฮะไหนจะเป็นอันอื่นอีกนะครับผมอ่ะยังมีอีกไหมนะฮะอันนี้ก็ สี่หมื่น เหมือนกันนะครับผมโดยการขายไอเทมกับ เอ็น พี ซี ในร้านเนี่ยบอกเลยว่าถ้าหากว่าผมโยนทั้งหมดในกระเป๋าเนี่ยที่ผมอาจจะไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ยลงไปนะฮะเดี๋ยวดูนะครับผมว่าทั้งหมดเนี่ยจะได้เงินกันเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมโยนไปให้หมดเลยนี่ขนาดว่าฟาร์มมาแค่นิดหน่อยๆเองนะครับผมอ่ะกดโยนไปโยนไปโยนไป นี่นี่ตรงนี้เนี่ยเราก็ได้เงินมาเกือบเกือบ หนึ่ง เอ็ม กันแล้วนะครับผมสำหรับของเหลือที่เราเนี่ยไม่ได้ใช้งานนะฮะเห็นไหมว่าแป๊บเดียวเนี่ยเราได้เงิน Zeny เนี่ยมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับผมถ้าหากว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาของพวกนี้เนี่ยไปไหนแล้วนะฮะแล้วของพวกนี้เนี่ยทำไมมันถึงได้เงินเยอะในขณะที่อันที่ไม่ติดตีบวกเนี่ยมันถึงได้แค่ร้อยเดียวนะฮะโดยเงื่อนไขของเกมนะครับผมเขาจะกำหนดไปว่าการตีบวกของไอเทมนะครับผมทุกๆหนึ่งบวกนะฮะเวลาที่เราทำการขายไปเนี่ยจะได้เงินมาทั้งหมด ห้าพัน Zeny นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำเงื่อนไขของ dungeon เนี่ยให้สำเร็จก่อนนะครับผมเพราะว่า dungeon เนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับไอเทมที่ติดตีบวกมานะครับอย่างเช่น dungeon สุดท้ายนะครับผมของเลเวลเก้าสิบนะฮะเราเนี่ยจะต้องทำการลง dungeon ในระดับยากสุดนะครับผมและเคลียร์ dungeon โดยที่ไม่ได้รับพิษใหม่จาก dungeon นี้เลยนะครับผมถึงจะได้สามดาวเนาะพอได้สามดาวแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถได้รับไอเทมที่มีการตีบวกมาให้กับเรานะครับผมซึ่งต้องบอกว่าได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผม ของ dungeon level แปดสิบ ก็เหมือนกันนะครับผม dungeon level แปดสิบ เนี่ยโซโล่คนเดียวนะครับผมใน dungeon ระดับที่ยากที่สุดนะฮะและทำให้บอสเนี่ยแปลงร่างให้เสร็จก่อนนะครับหรือ dungeon level หกสิบ นะฮะอย่างเจ้าตัว Star Moloch แต่จริงๆดันนี้เนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้ฟาร์มสักเท่าไหร่นะเพราะได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยนะฮะ dungeon นี้เขาก็จะให้เราเนี่ยฆ่าบอสซาตานโมล็อกในขณะที่เสาเนี่ยยังคงอยู่ซึ่งเงื่อนไขแต่ละเงื่อนไขเนี่ยมันก็อาจจะมีบางอันยากบางอันง่ายบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับไอ้ตรงนี้เนาะก็แนะนำว่าให้ทำดาวที่สามให้เสร็จก่อนเวลาฟาร์มของพวกนี้แล้วเนี่ยมันจะได้ของติดตีบวกมานั่นเองนะครับผมและที่เหลือนะครับผมถ้าหากว่าใครมีอาชีพพ่อค้านะครับที่ทำการสวิปอาชีพไปยังพ่อค้าแล้วเนาะอย่างตัวของอ่ะนี่เลยนะครับผมตัวของ merchant นะฮะหรือว่า blacksmith นะฮะตัวของพ่อค้าเองเนี่ยยังมี skill ที่ทำให้เราเนี่ยขายของกับ เอ็น พี ซี ได้มากขึ้นถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าจะไม่แม่นเหมือนกันนะฮะถ้าหากว่าใครสวิปพ่อค้าไปแล้วเนี่ยบอกเลยว่าก็จะได้เงินเยอะกว่านี้อีกนะครับจาก แปดแสน ก็อาจจะเกือบขึ้นล้านหนึ่งเลยก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าหากว่าใครดองมาเยอะๆแล้วในแต่ละวันเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยฟาร์มกันอยู่แล้วเป็นปกติหรือว่ากวาดกันอยู่แล้วนะครับผมอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้รับไอเทมเนี่ยทั้งหมดสามเท่าในแต่ละวันเนาะเพราะว่าถ้าหากเรากวาด dungeon ครั้งแรกในแต่ละวันเนี่ยเราจะได้ของพวกนี้แหละนะครับผมสามเท่านะครับผมในแต่ละวันเนาะซึ่งมันก็จะได้ไอเทมเนี่ยมาทั้งหมดเก้าชิ้นด้วยกันนะครับก็จะมีของติดบวกนะครับผมมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับเห็นไหมอันนี้สามนะครับผมอันนี้อีกสี่นะครับผมอ่ะสี่นะครับเป็นเจ็ดแล้วนะฮะนี่แปดอันนี้เก้านะครับซึ่ง dungeon เนี่ยมันจะการันตีไอเทมเนี่ยทั้งหมดสามชิ้นด้วยกันเนาะถ้ากวาดคูณสามก็จะได้เก้าชิ้นเลยแบบหนอนๆนะครับผมอ่ะตับตรงนี้เนาะถือว่าก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องเอาของหรือว่าไอเทมนะครับผมไปทิ้งนะฮะผมอ่ะมันเสียดายเนาะหรือว่าย่อยทิ้งเพราะว่าถ้าย่อยเป็นผงขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะขายไม่ได้ราคานั่นเองนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้เนาะถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Ragnarok M Classic กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะครับ